ท่านประโยคาวิจรทั้งหลายสำหรัวบ,บวันนี้ก็อย่ขอนำพรมิหารสี่ในพระกรรมฐานสี่สิบมาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับ,บพรมิหารสีนน่นี้องค์สมเด็จพระมหามมุนีทรงสอนไว้เพื่อแก้อารมณ์โทสะและพยาบาทเพราะว่า อารมณ์โทสะและพยาบาทนี้เป็นเครื่องทำลายล้างความดีที่องค์สมเด็จพระจินสีเรียกว่าไฟประการหนึ่งด้วยรากโทสะขี้ไฟกับโทสะเป็นไม่เหตุสร้างความเรร้อน <c oughs> แต่การบั่นทอนความสุขความเจริญของตนว่อคนใดถ้ามีโทสะความโกรธมีเกิดขึ้น ความทุกข์มันก็เกิดทุกตรงไหนก็คือทุกตรงที่เรียกว่าปรารถนาคิดจะหักล้างทำลายเขาเอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไรความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิดความไม่สบายกายก็คิดเมื่อเราคิดจะหักล้างเขาก็ใช้สมองคิดวางแผนตอนวางแผนนี่ต้องใช้อารมณ์มากดีไม่ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ เอาอะไรดีกันไม่ได้เลยเ <c oughs> มื่อมันกินไม่ได้หรือว,ว่านอนไม่หลับคิดมากนอนไม่หลับก็เลยกินไม่ได้ความไม่สบายกายมันก็เกิดมันเกิดเพราะอาศัยความไม่สบายใจเป็นอารมณ์เป็นข์ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่สามารถจะยับยั้งได้ไปทําอันตรายบุคคลอื่นเข้า รู้ว่าไปทําสิ่งที่ไม่พอใจเกิดแก่บุคคลอื่นเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูคราวนี้ก็มีทุกข์หนักจะนั่งก็ไม่สมบายจะนอนก็ไม่สมบายจะหลับก็ไม่สมบายจะตื่นก็ไม่สมบายจะไปไหนก็ไม่เป็นสุขพเพราะเกรงว่าบุคคลที่เป็นภยัยที่ที่เราไปสร้างศัตรูไว้เขาจะทําอันตรายกับเราเป็นอันว่าเราหาความสุขอะไรไม่ได้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาส,สนิกชนทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าความโกรธความย่ำบาตเป็นเครื่องบันทอนความดีนี่เระการหนึ่งคนที่มีความโกรธความย่ำบาตเป้านีแก่เร็วเพราะว่าความโกรธความย่ำบาตมีความเล่าร้อนเผาผัานผานจิตใจทำให้ร่างกายสุดโทมซ้มเมืม้อความคิด อารมณ์ฟุ้งซ่านฟุ้งพล่านคิดอยากจะทำร้ายคนอื่นทำให้ร่างกายโทมนี่อย่างหน,นึ่งเลยบราการหนึ่งโทมทั่ว่าโรคภัยไข้เจ็บก็ามาเบียดเบียนเออคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคภัยมันก็เบียดเบียนนี่อย่างหน,นึ่งในราการหนึ่งก็โทมเพราะถูกคนอื่นทำร้ายร่างกาย อี่บริการหนึ่งเมื่อไปทำลายร่างกายเขาเขา้าไปทำอันตรายเขาเขา้าเจ้าหน้าที่จับได้เราก็โสมเขา้าคุกเขา้เขาตารางคราวนี้โสมทั้งกายโสมทั้งใจโสมทั้งทรัพย์ทรัพย์สินโสมทั้งความสุขรวมความว่าไม่มีอะไรเป็นความดีเมื่ออยู่ป็นสระภาพเรามีศัตรูมากเราก็ไม่มีความสุข ถูกเขาจับไปขังไว้เพราะอาศัยที่เราสร้างศัตรูไว้มากเราก็ไม่มีความสุขหรือว่าเมาทำ้ายเขาได้แล้วหนีหลบภัยจากการติดตามของพวกพ้องญาติพี่น้องของเขาก็ดีหนีจากเงื้อมมือของกฎหมายก็ดีเราก็ไม่มีความสุขรวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นความสุข เมื่อเหตุปัจจัยมันไม่เป็นเหตุไม่ไม่เกิดความสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีคือพระพุทธเจา้าที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบรารมีมาก็ต้องการจะทรงเคาะให้คนสัตว์โลกและคนโลกทั้งหมดมีความสุขแต่ถ้าว่าการสงเคาะของพระองค์นี้จะมีใครรับการสงเคาะหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลผู้รับสมเด็จพระสมัมมาสัสม,สสสมสพุทธเจา้าไปทรงบังคับ ทรงตัดไว้เสมอว่าอาคาตาโรตถาตาแต,ต,ต่ว่าตถาคตนะคือพระองค์ได้แต่เพียงผู้บอกเท่านั้นคืว่าได้แต่บอกบอกแล้วจะทําตามและไม่ทําตามก็ตามใจไม่มีการ,ารบังคับพระพุทธศาสนาไม่คับแคบมีใจกว้างหอให้ทําตามก็ตามใจไม่ทําตามก็ตามใจไม่เคยขัดคอใคร นี่ความจริงมันยกย่องศาสนานี้ว่าดีกว่าศาสนาอื่นแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นศาสนาอื่นก็อาจจะมีใจกว้างขวางเช่นเดียวกันนี่ต่อมาองค์สมเด็จพระทรงทันเห็นว่าความโกรธความเย้ยบาศเป็นการนิรนยความดีเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วก็ไม่มีความสุขแต่ความจริงเรื่องตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เรามาคิดกันในด้านปัจจุบนนันดีกว่าว่าเอาเมื่อเวลาอยู่มีความสุขตายไปแล้วมันจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมันถือว่าเสมอว่าวันนี้เราเป็นคนดีเราหาปัจจัยเกยิดความสุขในวันนี้สุขเคื่อคยความเมตตาปราณีเพื่อกูลสงเคราะห์ซึ่งกันและกันวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องเป็นห่วง ถือวันนี้และเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นสําคัญดีไหมที่แนะนําพวกท่านอย่างนี้บรรดาท่านนักปรญ์ท้นหลายเห็นว่าผิดไหมเนี่ยเป็นการคัดค้านพระธรรมคำสอนของ ông, สมเด็จระธรรมสามิตรหรือเปล่าความจริงถ้าจะบอกว่าคัานก็ยอมรับแต่ว่าเนื้อแท้เขาจิตไม่ได้คิดว่าจะคาน เป็นว่าคนทุกคนและที่เกิดมานีม่มีแต่ปัจจุบันอนดีตอน,นาคตในอารมณ์ของจิตไม่มีการเวลามันมีแต่อารมณ์ของจิตเราไม่มีอดีตอารมณ์ของจิตเราไม่มีอนาคตเราลงช่วยกันไม่ิด้ใชว่าความรู้สึกท่านมีที่จะมีความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นมันเป็นอนดีตแนละมันเป็นปัจจุบันแล้วเป็นอนาคต ต้นปีเราคิดอย่างนี้ปลายปีเราคิดอย่างนี้แต่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอดีตแอนาคตมันเป็นต้นปีแล้วเป็นปลายปีแล้วมมรูรว่าพอสอนนี้พอสอนหน้าพอสอนที่แล้วมาความจริงความรู้สึกของคนมันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความรู้สึกในปัจจุบันของร่างกาย มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เป็นความรู้สึกเมื่อวานนี้นี่เป็นความรู้สึกเมื่อเดือนก่อนนี่เป็นความรู้สึกเมื่อปีก่อนขนาดนั้นที่มันหนาวก็ดีมันร้อนก็ดีมันป่วยก็ดีมันแข็งแรงก็ดีมันเดี๋ยวนี้หรือว่าเมื่อเดือนก่อนปีก่อนรวมความว่าความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์นี่มันเป็นปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ แค่นั้นถ้ากว่าเรารักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้เป็นปกติเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะมันไม่มีเกิ <c oughs> ดดืมตาขึ้นมาวันนี้ก่อเดี๋ยวนี้อยู่ไปทั้งวันแล้วบ่ายมันก็เดียยเด๋ยวนี้เย็นค่้นมันก่อนเดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นถ้าลืมตาขึ้นมาใหม่มันก็เดี๋ยวนี้รวมความว่าเราก็รักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้ตลอดเวลาหมดเรื่องกัน มีความดีเดี๋ยวนี้ทํำยังไงในพมิหารสี่มีสี่อย่างคือว่าท่านบอกว่าไอ้สี่อย่างนี่เป็นปัจจัยของความสุข <c oughs> ถ้าใครทําได้ถึงที่สุดแล้วสารณมได้ถึงที่สุดก็ชื่อว่ามีความสุขสั่งถึงที่สุดที่สุดตรงไหนที่สุดก็คือหมดความทุกข์ไปเลยขึ้นชื่อว่าอารมณ์ของความทุกข์ไม่มีนี่จะพูดให้ฟัง อันดับแรกเอากันเบาๆก่อนขนาดเบาๆเราทำความรู้สึกวสมว่าเราจะรักคนอื่นในสัตว์อื่นเสมอ,สอได้รักตัวเรานี่แบบเบาๆไม่ใช่แบบหนักๆลืมมาขึ้นแต่แต่อตอนเช้าจน่วาจะหลับไปใหม่ตื่นไม่ใหม่หนะตื่นเช้าตื่นดึกตื่นสายอะไรก็ช่าง พอลืมตาจากการตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิรกับคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกคนและสัตว์ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูสำหรับเราเรามีความรักตัวเราชั้นใดเราก็จะรักบุคคลอื่นเท่านั้นเหมือนกันเราไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายคนอื่น เราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยทรัพย์สินของเราเราก็ไม่ลักไม่ขโมยทรัพย์สินของบุคคลอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักของเราเราก็ไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาโกหกมดเท็จพูดคำหยาพูดส่อเสียดยุโยงส่งเสริมเราให้แตกเ่ากันไม่ใช่ว่าจาสำราญเราก็ไม่ทำอย่างนั้นแก่คนอื่น เราไม่ต้องการให้มีความเราไม่ต้องการดื่มน้ำเมาให้ายาเสพติดหรือสิ่งที่ทำลายปริาสาทให้เกิดความประมาทให้ปริาสาทมึนเมาไร้สติสัมปชัญญะเราก็ไมย่ยุให้ชาบ้านทําแบบนั้นใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทำด้วยเจอหน้าใครก็ยิ้มตลอดเวลา เห็นหน้าใครก็คิดว่าคนทั้งหมดเขาเป็นมิตรที่ดีสําหรับเราเขากับเรามีอารมณ์เสมอกันคือต้องการความรักเราต้องการความรักเขาก็ต้องการความรักฉะนั้นเมื่อเราพบหน้าเขาเราก็แสดงความรักด้วยความจริงใจให้ปรากฏเมื่อการเป็นอย่างนี้เจอเราเห็นหน้าใครใครเขาก็ยิ้มขอโทษเราก็ยิ้มให้แต่คนทุกคน เงก็คนที่มีวัยสูงกว่ามีคุณวุฒิสูงกว่ามีฐานะสูงกว่าแล้วก็ใช้อปัจายนกรรมยกมือไหว้ทำความเคารพตามประเพณีอาการอย่างนี้ท่านลองคิดดูว่าม่แป็อาการของความสุขหรืออาการของความทุกข์พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าวัน,นโกปฏิวันทนป,ป,ปฏิวันทนังผู้ไหว้ยังไม่ได้ไหวตอบ บูชาละบะเตบูชาเราบูชาเขาเขาก็บูชาตอบนี่ถ้าเรายิ้มให้เขาแล้าาวยิ้มให้เราแล้วไม่ถ้ามันยิ้มยากเราก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มแค่ยิ้มมันเขาไว้ในที่สุดมันก็ต้องยิ้ม <c oughs> เราก็มานั่งวัดใจของเราการปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเอาใจาของเราเป็นเชิงวัด ว่าถ้าใครก็เห็นเราเขายิ้มนี่เรามีความรู้สึกยังไงมันชุ่มชื่นใจได้ว่าอยากจะฆ่าคนยิ้มสียตายถ้าเขายิ้มวยความจริงจริงใจยิ้มในความมีสเสน่ห์เราก็แหมดว,ว่ควาเกือบจะโดดจันโดยเข้าไปกอดไปรัดฟัดเตี่ยงให้มันสมกับความดีของเขามีความรู้สึกอาแต่มาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าความรู้สึกของบรรดาท่านนั้นหลไปยังไงเนี่ยแต่มาไม่ทราบเราไม่รู้ที่พูดนี้ไม่เกี่ยวกับอารมณ์คนอื่นเกี่ยวกับอารมณ์ของคนพูดอย่างเดียวน,นี้ถาว่าเรารักเขาเขาไม่รักเรามันก็แปลกแต่ก็มีเหมือนกันคนบ้าบ้าบ่บในโลกนี้เขาพยาหาได้คนอื่นใดที่เขาสร้างความดีให้เขาสร้างความชั่ว,ชวเช่นพระเทวทัตเป็นต้น เจอคนประเภทนี้มีน้อยเราจะสนใจให้มากนักเราทําความดีของเราทําสร้างเมตตาจิตที่คิดอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติในความรักด้วยช่วยเขามีความสุขคนถึงจะเรวแสนเลวยังไงต่อไปมันก็ทนไม่ไหวทนดีไม่ได้เมื่อทนดีไม่ได้ใจเขาก็ต้องมีความรักสักวันหนึ่งแต่เราจะหวังผลตอบแทน เราต้องการอย่างเดียวคือสร้างความรู้สึกของใจเราให้เป็นสุขเราถือว่าเรามีความรักในบุคคลอื่น,นสัตว์อื่นไม่ทำอันตรายเขาเรามีความสุขใจแต่ผลนั้นนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเองรวยการที่สององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุตธเจ้าบอกกรณาสงสารรักเราไม่พออย่างสงสารด้วย หาทางช่วยเหลือตามกําลังปัญญาตามกําลังทรัพย์ตามกํกากลังกายเท่าที่จะมีอยู่เห็นใครมีทุกช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเขาหิวข้าวหิวอาหารมาแล้วก็ให้ตามมีตามเกิดมีอย่างไงสามารถแค่ไหนช่วยแค่นั้นเอามาวัดทิ้งใจเราก็แล้วกันถ้าเราได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นบ้างเราจะมีความสุขได้ไม่ได้มีความทุกข์ เราจะรักคนที่ให้เราหรือว่าเราจะเกลียดคนที่ให้เราเอาใจเราปเป็นเครื่องวัดแต่ถ้าไปิจ,จเอคนจังไรเข้าแล้วก็ช่างเลยอย่าถือโทษโกรธเกินไปเพราะเราสแสดงความดีเขาเขาไม่สแสดงความดีกับเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตก็นแล้วกันเทวทัตทำกับองค์สมเด็จพระพุทธรวันมากมายแต่องสมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงโกรธ ตรงมีพระมหากุณนาที่คุณบอกว่าเรารักเทวทัตเท่ากับรักราหุนลูกชายของเรานี่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ต้องทําอย่างนั้นเมื่อพระองค์ปฏิบัติมาตามนั้นเราปฏิบัติตามพระองค์เขาด่าเรายิ้มเขาว่าเรายิ้มเขาแก,กล้งเรายิ้มผลที่สุดคนที่ทําเราเขาก็จะมีผลเช่นเดียวกับเทวทัต คือมีความเร่าร้อนในปัจจุบันและเวลาตายจากโลกนี้นั้นก็มีความเร่าร้อนในนรกแต่ว่าเราจะจะไปคิดอย่างนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปลีกใจก็เราออกจากความทุกข์คือตั้งอยู่ในพมีหารสี่คือกรุณาและเมตตานี่เป็นประการที่สองกรุณาและเมตตาเป็นบัจใจของการผูกมิตร ตัวนายความสงสารในการเกลื่อกลูเนสร้างไม่ที่ดีอารมณ์ยิ้มคือเป็นคนใจดีก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลส่วนใหญ่เราถือคนส่วนใหญ่เป็นสําคัญลองดูก็ได้แต่ใครไม่เชื่อในมั่นในตอนนี้แล้วก็เอาตั้งใจไว้เลยก็ลืมตายมาบากวันคิดว่าวันนี้ยิ้มทั้งวันใครมาหายเป็นปกติก็ยิ้มใครเขาชมก็ยิ้ม ใครเขาตำหนิก็ยิ้มเขาใช้งานเหนือยก็ยิ้มใช้งานหนักก็ยิ้มลองยิ้มอย่างนี้ดูสักเดือนดูผลของความยิ้มว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีคนรักน้อยเกินไปมีแต่คนเกลียดมากขึ้นแล้วก็เลิกยิ้มได้คำสังส่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผล ในข้อหนึ่งที่องสมเด็จพระทศพลทรงตัดว่าเกื้อกูลบรรดาสัตว์หมายถึงคนและสัตว์ทั้งหมดให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะเป็นทําได้ไม่นิ่งเฉยไม่นิ่งนอนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเดะเห็นเขาป่วยไข้ไม่สบายมาเอาไม่มียาไม่มีความสามารถก็ช่วยไปส่งหมอ <c oughs> ถ้ามีอะไรพยาเกื้อกูลให้บ้างมีอาหารมีสตังให้ได้บ้างเราก็ให้ตามกําลังที่เราจะเพิ่งให้ไม่ใช่บีบคั้นลองคิดว่าถ้าเราถูกกระทาอย่างนี้เขาบางอยาบจะเป็นยังไงเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขาในการดรีสามองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจา้ากล่าวว่าจงมีจิตห่อนโยนคือมีอาราไม่ฉาดเสียบุคคลอื่นเห็นใครได้ดีก็ส่งเสริมความดีของเขา ส่งเสริมความดีที่เราพอยินดีด้วยแต่วิบยบไปส่งเสริมเฉยๆส่งเสริมเฉยเฉมันไม่ขาดทุนแต่ว่ามันไม่มีกําไรเราต้องเป็นคนหากําไรกําไรที่เราจะพึงได้มันจะมาจากไหนมันเขาดีแบบไหนที่เขามีความสุขเขารวยแบบไหนที่มีความหนาวฝาคั่งในทรัพย์สินเขาทำยังไงเกียรติยศเกียรติศักดิ์เขาจึงเจริญ เห็นเขาเข้าพลอยไมอ่อช้าไม่อช้านิยสยาเขาพลอยยินดีด้วยแต่เท่าว่าเราก็ต้องเอากำไรไม่ใช่เป็นนิสัยคนเอาเปรียบแต่ว่าต้องการกำไรกำไรที่จะเพิ่งได้นั้นยังไงแต่ก็คือมองดูที่าว่าพิจารณาให้ดีไว้ผลเนื่องความดีผลเนื่องความสุขที่เขาจะ่เพิ่งได้มานั่น ศักดิ์ศรีที่เขาพ้นได้มานั่งเขาได้มาด้วยการอย่างไรวินิจฉัยที่ท่องแทนแล้วก็จะปล่อยวินิจฉัยเฉยๆยาใช้ปัญญาให้ได้ประโยชน์ย่องเอาความดีที่เขาก็ทํามาแล้วมาทำซีด้วยมันจะจะได้ช่วยให้เรามีมความดียิ่งยิ่งขึ้นและสม่ําเสมอเขามันจะดีเท่าเขาหรือไม่ดีเท่าเขาก็ช่าง แต่ขอผลความดีที่เขาได้แล้วให้มันเป็นผลของเราบ้างไม่ใช่ไปขอทรัพย์ขอสินขอแนวทวิธีการปฏิบัติปฏิบัตธรท,ที่เขาทําอย่างนี้มีประโยชน์ใหญ่คนนี้ก็มีความดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครเขาังเกียจว่าเราจะไปยื้อแย่งความดีที่เขาปฏิบัติแล้วนี่ไม่มีใครเขาว่ามีแต่คนเขาชอบใจ เราเขาดีเราดีโลกก็มีความสุขนี่ว่ากันแบบธรรมดาธรรมดาข้อทีสี่องค์สมเด็จพราสมมาสัมพรธเจ้ากล่าวว่าให้มีโอเบคาถ้ากฎคุ้งกรรมใดมันเกิดขึ้นถ้าพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายตัวเราจะตายไฟมันไหม้บานเรืออะไรก็ตาม เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันไม่ได้เป็นไปตามกฎของธรรมดาเราก็คิดว่าดีโอหนอมันธรรมดานะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เชียงใดที่เป็นไปแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทําความเศร้าใจให้เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วก็แล้วกันไปแล้วก็หาทางสร้างความดีต่อไปเพื่อเป็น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 ปัจจัยของความพ้นทุกข์ ในหนึ่งโลกกะทำแปดใยกันถ้ามันไม่กระทบกระทั่งใจความมีลาบเกิดขึ้นอย่าดีใจเกินไปเฉยๆไวเพราะมีความรู้สึกว่าลาบมันจะต้องหมดไปเมื่ลาบหมดไปก็อย่าเสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเขาให้ยศถามันดาศัก์ก็ทําความรู้สึกว่ายศถามันดาศัก์นี่ใครเขาก็หากันได้ ที่ได้มาแล้วหมดยศไปท่งเทปไปก็เตรียมกายเตรียมใจเพื่อความหมดยศไว้ด้วยเมื่อยศเขสูญเสียไปเมื่อไรเราก็สบายใจเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าใครเข้ามาสรรเสริญเยนยอก็มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอสรรเสริญก็ยังไงแล้วเราไม่ได้ดีตามนั้นเราเป็นคนเลวเขาสรรเสริญ่าเป็นคนดีเราก็ไม่ดีไปด้วย ถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าเราชั่วแล้วก็ไม่ชั่วด้วยคํานินทาเราสรรเสริญเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เฉยแต่ไม่แสดงการปฏิเสธในคำสรรเสริญเขาเสริญแล้วก็ยิม้มคําานินทาเสียดสีเราแล้วก็ยิ้มซะอีกมันก็หมดเรื่องกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราสรรเสริญคนถ้าสรรเสริญเรา,าเรายิ้มให้เขาเขาก็ปลื้มใจนี่คนที่เขามั่นดาว่านินทาเราเรายิม้ม เขาก็ช้ำใจเหมือนกันช้ำใจเพราะอะไรเพราะคําคนินทานด่าว่ามันไม่มีผลนักเข้านักเข้าเขาเขาี้เกียจด,ดา่าขี้เกียจว่าทน,นไม่ไหวเขาเกา็เลิกด่าเลิกว่าไปเองเป็นอันว่าเขาก็แพ้ไปความจริงสิ่งนี้ไม่ได้ทํเพื่อความแพ้เพื่อความชนะเราต้องการชนะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้องการชนะคนคือชนะความโกรธชนะความพยาบาท ที่พูดมานี่เป็นเพียงแค่ทำในคำธรรมดาธรรมดาในด้านสมถะภา,าวนามันดีบ้างมันก็ไม่ดีบ้างมันทรงตัวไม่อยู่ถ้าอยากทรงตัวให้อยู่จริงๆตัวท้ายนี่ดีมากอุเบกขา <c oughs> อุเบกขาเราวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อวางเฉยในโะลกธรรมทั้งแปดประการในการข่มใจเพราะเรายังไม่ได้เป็นพระรหรันเรายังไม่ได้เป็นพระอนาคามีไอ้ความสะดุ้งสดเทือนจากโลกธรรมมันก็มีขึ้นได้แต่เมื่อสะดุ้งวันไหวพับจับมันกดคอเข้าไว้ใจมันก็จะมีความสุขจะมีความสุขอย่างใช้กําลังต้องเข้าประหัตประหารก,การกรมนั้นใช้รมความดีเข้าประหารความชั่ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องสู้กันอยู่ทุกวันทางที่ดีก็ประหารไม่พิ่นาศไปเสยียเลยทั้งนี้พเพราะอะไรเพราะว่าเอาเอาเอาเบกขาตัวนี้แหละมาเป็นสังขารุเปกขายานสังขารุเป mm, กขายานหมายความวางเฉยในขันห้าเสียทั้งหมดถ้าเราเฉยในขันห้าได้แล้วก็เฉยในทุกสิ่งทุกอย่างได้ขันห้าของใครที่เราวางเฉย แล้วก็วางเฉยในขันห้าของเราด้วยวางเฉยในขันห้าของคนอื่นด้วยที่นอกจากตัวเราวางเฉยในขันห้าของสัตว์ด้วยแล้วก็วางเฉยในทุกเสียงทุกอย่างในโลกเสียด้วยเฉยที่ไหนเฉยที่ใจใจเฉยร่างกายมันจะแก่ก็เชิญแก่เรารู้แล้วว่ามันจะแก่ที่ว่าร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยก็รู้แล้วว่ามันจะป่วย ร่างกายเขาเราจะตายก็เชิญตายเพราะรู้แล้วว่าเกิดรู้แล้วว่าเกิดมาแล้วมันก็ถ้องตายถ้ามีเกิดมันก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะหลีกจะเลี่ยงไปได้แล้วต่อไปก็เฉยต่อไปอีกราคะความรักที่ชาวบ้านก็พอใจกันเราก็เฉยมาเสียไม่รักเพราะจะไปรักมันทําไมมันไม่มีอะไรจรังย่างยืน ที่เราเห็นวัตถุสวยคนสวยมันสวยไม่จริงเดี๋ยวมันก็พังมันสุดสม้มเราก็เฉยความโลภอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียะมั่งมีทรัพย์เหลือขนานนับเราก็เฉยมาสเียทําำไมจริงเฉยเพราะไอความร่ำรวยทั้งหลายแหล่เหล่านี้ไม่ได้เป็นปันจจัยของความสุขจริงๆมันเป็นความทุกตัวอย่างมีเยอะตายแล้วก็ไปไม่ได้เราก็เฉยเฉยในความรวย ถ้าใครเขานินทาว่าไลค์ทำให้เขาสะดุ้งสะเทือนใจเดิมหน่ายของความโกรธเราก็เฉยมาซะอีกไปที่เขาด่าเขาว่าเขาด่าขันห้าเขาไม่ได้ด่าเราคือจิตไปความหลงไหลไยฝันในอามิตรูปโฉมโนมพันเราก็เฉยใหม่คิดว่าขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราอาศัยไม่ชั่วเราพังแล้วกมแล้วกันไป แล้วมันเองก็เป็นปัจจัยของความทุกข์มันไม่ได้สร้างความสุขให้กับใครในเมื่อขันห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขเรื่องอะไรทที่เราจะไปสนใจในเมื่อเราไม่สนใจในขันห้าเราก็ชื่อว่าไม่สนใจในความเกิดเราไม่สนใจในความรักคือราคะเราไม่สนใจในโลภคือความโลภเราไม่สนใจในความโกรธเราไม่สนใจในความหลง ทุสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่เราจะติดใจว่ามันเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้อารมณ์ขมันดาท่านพระสาวกโคองสมเด็จพระพุทธมีพระพ่าเจ้าที่กำลังรับฟังก็ชื่อว่าเป็นอารมณ์ข้อรหันเป็นอันว่าเราจะเริญนพรม,มิหารสี่เพียงอย่างเดียวก็สามารถจะทำจิตใจให้เราเข้าส่นิพพานได้ได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านเวลาหมดแล้ว ก็ขอ Warren, ลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมมีแด่ท่านผู้รับรับฟังสวัสดี